สวัสดีครับมาเจอกันต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ครั้งนี้จะเป็นคลิปเทคนิคการใช้งานต่างๆของตัวจอยiine ตัวนี้นั่นเองนะครับผมเผื่อใครยังไม่เคยเห็นนะใครยังไม่ได้ดูที่คลิปที่แล้วนะครับยังไงก็ไปดูคลิปแกะกล่องกันก่อนได้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านบนนะครับยังไงลองกดไปดูกันได้นะครับส่วนใครที่มีจอยแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่าจอยiine ทำอะไรได้บ้างผมเควินคุณกำลังรับชม VodUnPack ครับ ตัวจอยiine นะครับถือว่าเป็นจอยที่ครบเครื่องและคุ้มค่ามากๆสำหรับใครนะครับที่กำลังหาตัว joypad ดีๆสักตัวแต่ไม่อยากแตะราคาที่สูงๆแบบรุ่นพี่โฮรินะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะทำให้คุณประหยัดได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมเรามาเริ่มการเชื่อมต่อครั้งแรกกันเลยนะครับผมการเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับตัวจอยจะมืดสนิทแบบนี้เลยแต่ยังไม่มีการเชื่อมต่อเกิดขึ้นนะครับการเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับเปิดตัวเครื่องไว้นะครับผมอยู่หน้าเริ่มเล่นแล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเสียบตัวจอยเข้าไปได้เลย พอเสียบเข้าไปนะครับทั้งสองข้าง นี่จะดังคลิกๆเหมือนกับตอนเราเสียบจอยคอนเลยนั่นเองตัวจอยนะครับจะเชื่อมต่ออัตโนมัตินะครับจากนั้นถ้าเราอยากจะเชื่อมต่อแบบไร้สายหรือโหมดไวเลสนะครับให้ถอดตัวจอยออกมาได้เลยดึง โอเคตัวจอยจะสั่นนิดนึงนะครับตอนถอดออกจะสั่นว่าเหมือนว่าเชื่อมต่อแล้วนะเราสามารถดูสัญลักษณ์ตรงนี้ได้เช่นกันนะครับผมเล่นแบบไร้สายแล้วเรียบร้อยนะครับใครมีกริปตรงกลางนะครับก็เอามาเสียบกันได้ครับเพื่อเล่นแบบไร้สายนั่นเอง โอเคนี่เราก็เหมือนได้จอยโปรมาอีกหนึ่งตัว หากเพื่อนๆนะครับดึงออกมาแล้วนะครับผมแล้วตัวจอยมืดสนิทอย่างนี้แสดงว่ามันไม่ได้เกิดการเชื่อมต่อเกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ยให้กดปุ่มนะครับ Capture นะครับผมที่ข้างซ้ายเพื่อเชื่อมต่อจอยซ้ายเข้าเครื่องจะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาแล้ว แล้วก็กดข้างขวา2ทีนะครับรอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันจะสั่นนะครับผม เป็นอันเรียบร้อยครับเป็นการเชื่อมต่อ2ข้างและเรียบร้อยพร้อมใช้งานนั่นเองต่อไปนะครับจะเป็นการเชื่อมต่อแบบบลูทูธเข้ากับตัวเครื่องสำหรับคนที่เชื่อมต่อครั้งแรกนะครับผมแล้วไม่ได้อยากจะเสียบเข้าเครื่องมีจอยคอนเสียบอยู่แล้วจะเชื่อมต่อยังไงเดี๋ยวผมพาไปทำครับผมให้ไปที่หน้าจอเครื่องนะครับกดที่ controller ครับผม กดเปิดขึ้นมาพอกดแล้วนะครับกด Change Grip Order ครับผมจากนั้นนะครับให้มากดที่ด้านข้างครับผมจะมีปุ่มเปิดให้เรากดค้างครับ พอไฟวิ่งไปวิ่งมาให้เรากด LR ครับผม จอยจะทำการเชื่อมต่อกันนะครับผม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม วิธีเชื่อมต่อแบบแยกจอยนะครับจะใช้ลักษณะเดียวกันเลยนะครับต่อไปนะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าจอยตัวนี้ฟังก์ชันต่างๆมันเป็นยังไงกันบ้างเอาไว้ทำอะไรนะครับผมเริ่มจากฟังก์ชันที่ทุกคนอยากได้กันมากๆเลยนะครับสำหรับจอยตัวนี้นะครับนั่นก็คือปุ่มเทอร์โบนั่นเองนะครับผมจะเป็นปุ่มตัว T อยู่ด้านหลังตรงนี้นั่นเองปุ่มตัว T นะครับหรือปุ่มเทอร์โบนะครับเป็นปุ่มหนึ่งที่ดีมากๆเลยช่วยให้ทุกคนสามารถทำให้ปุ่มต่างๆของตัวจอยนะครับไม่ต้องกดรัวๆแล้วไม่งั้นปุ่มมันจะพังเร็ว ถือว่าช่วยเพิ่มอายุการใช้งานของตัวจอยให้อยู่กับเราไปได้อีกนานมากยิ่งขึ้นเลยนะครับผมสำหรับตัวปุ่มเทอร์โบตัวนี้นะครับ วิธีใช้นะครับจะเป็นการกดปุ่มตัว T นะครับผมอย่างผมจะใช้ข้างขวานะครับ เพราะว่าผมจะให้ตัว X สามารถตีต่อเนื่องได้ ตอนนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเห็นในเกม ถ้าผมกดตัว X ครั้งอึ๊บ น้องจะฟันทีเดียวนะครับผมถ้าเราไปกดปุ่มตัว T ด้านหลังค้างแล้วกดปุ่มตัว X ครับ คราวนี้ผมกดค้างได้เลย เขาก็จะฟันตลอดครับผม ไม่มีวันหยุดครับ จะเป็นคอมโบฟันไปเรื่อยๆ ทีนี้นะครับ เกิดว่าวันใดวันหนึ่งครับ เราเซตปุ่มเทอร์โบมากไปหน่อย ทำไงดีวะ อยากจะเคลียร์มันให้หมดนะครับ ให้กดปุ่มตัว T นะครับผมเหมือนเดิม ค้างไว้ 5 วินาทีครับ 3 4 5 มันจะสั่นเล็กๆครับ อึดถือว่าเป็นการเคลียร์แล้วนะครับ คราวนี้ครับ จะไม่สามารถกดได้แล้ว ต้องกลับมารัวเหมือนเดิม อันนี้เป็นในส่วนของปุ่ม T นะครับผม ปุ่มต่อไปนะครับ ก็สำคัญไม่แพ้กันครับ เป็นปุ่มที่จะทำให้เราสามารถใช้ปุ่ม 3R กับ 3L ตรงนี้ได้ครับ ที่อยู่ตรงปลายนิ้วมือเรา ซึ่งเป็นปุ่มพิเศษที่เขาทำเพิ่มขึ้นมานะครับ เพิ่มความสะดวกของเรานั่นเอง ตัวปุ่มนี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้วิธีการใช้นั้นก็ไม่ได้ยากเลยสำหรับปุ่ม Mapping Control นะครับผม กดปุ่ม M ค้างนะครับผม แล้วก็เลือกปุ่มที่เราอยากจะใช้งาน อย่างตรงนี้ ผมอยากจะให้ปุ่ม ZL มาอยู่ตรง 3L นะครับผม ผมก็กด M ค้างไว้ กด ZL แล้วก็กด ZR ครับ หลังจากที่ผมกดครบทั้ง 3 ปุ่มแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะสามารถโหนได้โดยที่ผมไม่ต้องกด ZL แล้วนะครับ มากด 3L แทน นี่กดแล้วมันจะโชว์ขึ้นมาเลยครับ สะดวกสบายไปเลยครับ ใครอยากจะ setting ปุ่มไหนก็ลองเซตดูกันได้นะครับผม หรือถ้าใคร ฉันอยากจะเพิ่มเลือดโดยใช้ปุ่ม 3R เราก็กดเหมือนเดิมครับ Mapping Control Y แล้วก็ 3R โอเคครับ คราวนี้แหละครับ เดี๋ยวลองกินยา นี่กินยาได้เลยครับ โดยที่ เราไม่ต้องไปกดตัว Y ก็ได้ครับผม นี่ เปลืองไหมเนี่ย <laughs> ต่อไปนะครับ เราจะมาเปลี่ยนสีไฟวงแหวนกันดีกว่าครับ ซึ่งวงแหวนไฟเนี่ยก็ทำได้หลากหลายเอามากๆเลยนะครับ สีก็เยอะพอสมควรเลยสำหรับไฟตรงนี้นะครับ จะอยู่รอบๆอนาล็อกนะครับ เวลาหมุนอนาล็อกนะครับ จะเห็นไฟวิ่งตามไปด้วย ถือว่าเจ๋งเลยแหละครับผม เริ่มจากเปลี่ยนสีกันก่อนนะครับ เริ่มจากกดปุ่มเทอร์โบนะครับ หรือปุ่มตัว T นะครับ ที่เดิมของเรานั่นเอง จะเปลี่ยนข้างไหนก็กดข้างนั้นนะครับผม กดปุ่มตัว T ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดอนาล็อกลงไปครับ เขาจะเป็นการเปลี่ยนสี เกิดขึ้นนั่นเอง ชอบสีไหนเลือกสีนั้นได้เลยนะครับ ตัวสีนะครับมีด้วยกันทั้งหมด 8 สีนะครับ ชอบสีไหนก็ปรับเลย มันไม่เชื่อมกันอยู่แล้วนะครับสำหรับ 2 ข้าง ตัวไฟนะครับสามารถปรับความสว่างได้อีกด้วยนะครับผมใครอยากจะปิดไปเลยก็สามารถปิดได้เช่นกันนะครับผม วิธีทำนะครับ กดปุ่ม T Turbo แล้วก็กดปุ่มค้างไว้ 3 วินะครับ นี่ อันนี้ผมเอาสว่างสุดนะครับ มันสวยดี ตัววงแหวนนะครับ ยังสามารถปรับโหมดต่างๆได้อีกด้วย เหมือนกับว่าเป็นโหมดให้เปลี่ยนไฟไปเรื่อยๆก็ได้ หรือจะปิดไปเลยก็ได้เช่นกันนะครับ วิธีการทำนะครับก็คือกดปุ่มเทอร์โบแล้วก็กด Analog ลงไป 2 ครั้ง คราวนี้นะครับ ไฟจะทำการเปลี่ยนตัวเองไปเรื่อยๆ แบบนี้เป็นการเล่นสีไฟไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ 8 สีที่เรามีในตัวจอยเลยทีเดียว เจ๋งนะ อันเนี้ยใครชอบก็ลองปรับดูกันได้นะครับ โอเคครับ เรากลับมากันที่ตัวจอยนะครับ จบจากไฟแล้วคราวนี้เรามาที่ระบบสั่นกันบ้างนะครับ เราสามารถปรับแรงสั่นสะเทือนเนี่ยได้ตามชอบเลยนะครับ ตั้งแต่ 0 ถึง 100% ใครชอบแรงๆ ชอบเบาๆ soft ๆก็ลองปรับดูกันได้นะครับ ส่วนวิธีปรับนะครับ กดปุ่มเทอร์โบค้างไว้เหมือนเดิมนะครับ แต่เปลี่ยนเป็นดันขึ้นครับ แล้วก็ดันลง อย่าให้เบานะครับ ให้มันเบาลง กดลง จนมันดับครับ ตอนนี้ไม่สั่นแล้ว จอยไม่สั่นเลย ปิดทั้งสองข้างนะครับ เล่นยังไงก็จะไม่สั่นนะครับ ตอนนี้เราอยากจะให้สั่นนะครับ เหมือนเดิมครับ กดปุ่มเทอร์โบ ดันขึ้น เป็นอันเรียบร้อยครับผม ต่อไปนะครับคือจอยPad reset นะครับผม ถ้าสังเกตนะครับ ตรงด้านหลังนะครับ จะมีปุ่มเล็กๆอยู่ตรงนี้ ปุ่มนี้นะครับ คือปุ่มรีเซ็ตตัวจอยนี้นะครับ ตัว iine นี้นะครับ จะดีหน่อยที่มันจะสามารถรีเซ็ตจอยได้สำหรับใครที่จอยมีปัญหา เดินเองบ้าง รวนบ้าง แล้วปรับฟังก์ชันจนมันเอ๋อไป กดปุ่มนี้นะครับผม แล้วก็มาที่เครื่องเรา เชื่อมต่อใหม่นะครับ เพราะทุกอย่างจะเกิดการรีเซ็ต พอเชื่อมต่อเสร็จแล้ว ให้เข้ามาที่ System Setting นะครับผม เลื่อนลงมานะครับ Controller and Sensor นะครับ ลงมาข้างล่างนะครับ จะมี Calibrate Controller Stick ใครที่มีปัญหามันเดินเองหรืออะไรอย่างนี้ แนะนำให้มาปรับตรงนี้ก่อนนะครับผม เพื่อจะเป็นการทดสอบว่า Analog เรามันเดินเองหรือเปล่า ถ้าตรงนี้ไม่มีปัญหาไม่ขยับแล้วถือว่าไม่เดินเองสบายๆเลยครับผม โอเคครับ ตัวจอยนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ ที่เราจะต้องไปหาปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ หรือว่าปุ่มเปิดปิดตัวจอย เพราะตัวจอยนะครับ หากไม่ได้ใช้งานนะครับ ทิ้งไว้ 5 นาที ตัวจอยจะดับลงเองครับผม หรือถ้าเราปิดเครื่องนะครับ เป็น sleep mode นะครับ ตัวจอยจะดับตามไปเลยทันทีครับผม ถ้าเสียบอยู่กับตัว handheld ก็เหมือนกันนะครับ จะดับไปพร้อมกับเครื่องเลย ส่วนใครที่จะปลุกเครื่องนะครับ รู้แล้วใช่ไหมว่าตัวนี้ปลุกเครื่องได้ เราก็ดับเบิลคลิกนะครับ ตัวจอยนะครับ ให้เชื่อมต่อ ถ้าอีกข้างไม่ต่อก็กดเหมือนกันครับ ตัวจอยก็จะฟื้นขึ้นมา และเราก็พร้อมลุยเล่นต่อได้เลยครับผม แล้วก็วิธีเลิกเชื่อมต่อกับตัวเครื่องนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้มันเชื่อมต่อแล้ว แล้วไม่ได้อยากจะรอให้มันจอยมันปิดนะครับ กดปุ่มโฮมค้างไว้ 3 วิครับ ตัวจอยมันจะเลิกเชื่อมต่อนะครับ ถ้าอยากเลิกเชื่อมข้างนี้ให้กดไว้เหมือนกันครับ 3 วิเหมือนกัน ตอนนี้ตัวจอยไม่มีการเชื่อมต่อเกิดขึ้นแล้วนะครับผม ตัวจอยนะครับสามารถชาร์จผ่านตัวเครื่องได้เลยนะครับผม โดยการเสียบเข้าเครื่องนะครับ เพียงเท่านี้ครับ เราก็จะชาร์จตัวจอยแล้วเรียบร้อย เรามาดูตรงนี้ก็ได้ครับ ถ้าแบตมันลดนะครับ ตรงนี้จะมีรูปสายฟ้าครับ เป็นการเชื่อมต่อหรือดึงไฟจากตัวเครื่องเรามาที่ตัวจอยนะครับผม หรือใครที่เสียบจอยคอนไว้ตลอดนะครับ แล้วบอกว่าทำไงดีล่ะ ฉันอยากจะชาร์จตัวจอยแยกต่างหากด้วยทำยังไงดี ตัวจอยนะครับ สามารถชาร์จผ่าน USB Type C ด้านล่างนี้ได้ครับ เราก็เสียบชาร์จทิ้งไว้เลย ถ้าหากว่าตัวจอยนะครับ เปิดการทำงานอยู่แบบนี้นะครับ ตัวไฟนะครับจะวิ่งไปวิ่งมาเวลาชาร์จนะครับผม ถ้าชาร์จเต็มแล้วไฟจะค้างนะครับ แต่ถ้าเราปิดตัวจอยอยู่แล้วเราชาร์จนะครับ ไฟก็จะวิ่งไปวิ่งมา แต่ตัวไฟนะครับจะดับลงเมื่อแบตเต็มนะครับผม โอเคครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะแบ่งจอยเล่นกับเพื่อนนะครับ แล้วมีจอยตัวนี้ก็สามารถแบ่งได้เช่นกันนะครับ ถ้าดูจากในรูปนะครับ จะเป็นการเชื่อมต่อโดยใช้จอยข้างนี้ข้างเดียวครับผมเป็นข้างบวก มีรูปบวกอยู่ในนี้นะ ก็คือเราสามารถกด S L S R นะครับผมพร้อมกันเพื่อที่จะเชื่อมต่อครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้จอยข้างหนึ่งแล้วครับผม เราอยากได้อีกข้างหนึ่ง กด นี่ครับผม อันนี้ ข้างลบนะครับ ส่วนอันนี้ข้างบวกนั่นเอง เราก็จะได้2จอยไว้เล่นกับเพื่อนแล้ว ตัวจอยนะครับสามารถใส่ที่หุ้ม Analog นะครับผมของ PlayStation 5 PlayStation 4 หรือ Joy Pro นะครับ สามารถใส่ร่วมกันได้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดู นี่ครับ ใครที่ชอบแบบ Analog เป็นสไตล์ของตัวเองนะครับ ก็สามารถมาใส่ได้แล้วก็ดันสุดอีกด้วยครับผม สบายใจหายห่วงได้เลย และสุดท้ายนะครับจะฝากไว้นะครับ ตัวจอยตัวนี้นะครับ แล้วก็จอยPad ทั้งหมดที่มีตอนนี้นะครับ ยังไม่มีตัวไหนที่สแกน Amiibo ออกมาเลยนะครับผมตัวนี้ก็ยังไม่สามารถสแกนได้นะ ในอนาคตนะครับ ก็หวังว่ารุ่นใหม่ๆของ iine เขาจะทำแบบสแกน Amiibo ออกมาได้นะครับผมเป็นยังไงบ้างครับ ได้เทคนิคของ iine ครบถ้วนกันไหมเอ่ย ใครที่อยากได้ตัวจอยหรือของอื่นๆนะครับผมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะครับ ส่วนวันนี้ผมเควิน VodUnPack ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ